สวัสดีค่ะ วิราณีนะคะ เป็น Software Automation Specialist ที่ ENLIGHTEN นะคะ วันนี้ค่ะก็จะมาขอเสนอ solution นะคะ ในส่วนของ ระบบซ่อมบำรุงเครื่องจักรและ spare part นะคะ ระดับองค์กรนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยทำไมเราต้องทำการบริหารเครื่องจักรและ spare part นะคะ ทุกทุกธุรกิจอะค่ะต้องการที่จะต่อยอด business ให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะต้องทำการใส่ input ที่เป็นทรัพยากรเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของต้นทุน ในส่วนของวัสดุ และในส่วนของเครื่องจักรนะคะ เพื่อเอามาขับเคลื่อนองค์กรนะคะ โดยทำให้ประสิทธิภาพต้นทุนและความเสี่ยงเนี่ยมีความ balance กันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดประสิทธิภาพ ถ้าเราอยากได้ต้นทุนที่ต่ำประสิทธิภาพก็อาจจะออกมาแย่นะคะแล้วก็ทำให้ความเสี่ยงสูง หรือในทางตรงข้ามประสิทธิภาพที่ออกมาดีเนี่ยความเสี่ยงต่ำถ้าเราย้อนกลับมาดูต้นทุนเนี่ยก็อาจจะสูงเกินไปทำให้มีผลกับกำไรนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องมาบริหารจัดการเครื่องจักรทรัพย์สิน spare part ที่เรามีอยู่ในมือนะคะ ก็เพื่อบริหารต้นทุน และก็ประสิทธิภาพและความเสี่ยงเนี่ยให้อยู่ในระดับสมดุลกันนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือจุดเริ่มต้นว่าทำไมเราถึงต้องบริหารจัดการเครื่องจักรค่ะ และในส่วนต่อมาเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าตอนนี้เครื่องจักรของเราเนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ หรือว่าตอนนี้เครื่องจักรของเราเนี่ยมีค่าเสื่อมอยู่เท่าไหร่บ้างนะคะ อันนี้เราก็ จะมาดูกันนะคะว่า solution ของเราจะช่วยเหลือในส่วนนี้ได้อย่างไรบ้าง หรือต่อมาเราอาจจะมีคำถามว่าทำอย่างไรนะที่เราเนี่ยจะสามารถ บำรุงเครื่องจักรของเราเนี่ยเพื่อให้มีความมั่นใจในการใช้งานนะคะ และเราสามารถใช้งานได้อย่างมีความน่าเชื่อถือนะคะ ต่อมาเราเองก็อยากจะรู้ว่าเราจะต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นแรงงาน spare part ผู้รับเหมาหรือว่าเงินทุนเท่าไหร่นะคะ ที่จะต้องมาใช้ในการบริหารจัดการเครื่องจักรนะคะ และสุดท้ายเราอยากรู้ว่าค่าบำรุงรักษาเครื่องจักรของเราเนี่ยตรงตาม budget ที่เราตั้งเอาไว้ไหมนะคะ หรือว่าเราเนี่ยมีการควบคุม budget หรือเปล่าค่ะ และในส่วนถัดมานะคะ ก็จะมาขอแนะนำระบบจัดการซ่อมบำรุงและ spare part ระดับองค์กรค่ะ ตัวระบบจัดการซ่อมบำรุงและตัว spare part นะคะ หรือเราสามารถเรียกได้ว่า Enterprise Asset Management System นะคะ เรียกย่อๆว่า EAMS นะคะ เป็นเทคโนโลยีทางซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการจัดการซ่อมบำรุงเครื่องจักรหรือชิ้นส่วน spare part ภายในโรงงานนะคะ ซึ่งเป็นระบบที่ใช้งานง่ายและถูกนำไปใช้ ในอุตสาหกรรมต่างๆ ทั่วโลกจนประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะ แล้วตัว EAMS เนี่ยช่วยเรื่องใดบ้างนะคะ การที่เราใช้ EAMS นะคะ มันช่วยให้ลดต้นทุนในการซ่อมบำรุงเครื่องจักรนะคะ ลดได้ถึง 10-15% เลยนะคะ หรือว่าเราเนี่ยสามารถนำระบบ EAMS เนี่ยมาใช้ในการจัดเตรียมโครงสร้างในการซ่อมบำรุงเครื่องจักรนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ หรือเราสามารถนำ EAMS เนี่ยมาใช้ในการตัดสินใจนะคะ จากข้อมูลที่เราได้ทำการบันทึกไว้ทำให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ ระบบ EAMS เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ plan การที่จะบำรุงรักษา plant หรือว่าการที่เราจะ shutdown plant เนี่ยเราก็สามารถที่จะกำหนดรายละเอียด หรือว่าเราสามารถที่จะกำหนดตารางเวลาได้นะคะ และสุดท้ายเนี่ยระบบ EAMS สามารถที่จะบันทึกหรือว่าติดตามค่าบำรุงรักษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัสดุแรงงาน หรือว่าผู้รับเหมาเนี่ยทำให้เราเนี่ยนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปใช้วิเคราะห์ต่อได้นะคะ ในส่วนของภาพรวมนะคะ ซอฟต์แวร์ที่จะนำมาเสนอเนี่ยชื่อว่าซอฟต์แวร์ OnKey นะคะ ซึ่งภาพรวมของระบบ OnKey เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตัว Asset Tree Type นะคะ ซึ่งทำให้การบำรุงรักษาของเราเนี่ยมีมาตรฐานมากขึ้น มีมาตรฐานอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีปั๊ม 1 ชนิด แต่มีหลายตัวภายใน plant เนี่ยนะคะ เราสามารถนำตัวปั๊มเนี่ยมาลงทะเบียนเป็น Asset Register นะคะ โดยที่เราใส่ตัวส่วนประกอบต่างๆ ภายในปั๊มลงไปนะคะ หรือว่าเราสามารถจะใส่ spare part ลงไปก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งลำดับการใส่ก็จะทำงานเป็นระบบการจัดเรียงเป็นลำดับขั้นนะคะ หรือว่าเป็น hierarchy นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถตั้งค่าการ maintenance ที่ปั๊มตัวนี้ตัวเดียว ก็สามารถนำไปใช้ทุกตัวที่เป็นชนิดเดียวกันของปั๊มได้เลยค่ะ นั่นก็คือมาตรฐานของการบำรุงรักษาเครื่องจักรของเรานั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างในส่วนของตัว Asset Tree นะคะ ซึ่งจะระบุตัวเครื่องจักรของเรานะคะ ที่อยู่ใน plant ทั้งหมดทุกชนิดนะคะ ซึ่งจัดเรียงเป็นระบบแบบ hierarchy นะคะ และเราเนี่ยสามารถที่จะดูว่า Asset ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนของ plant ได้นะคะ จากตรง Asset Tree นะคะ ซึ่ง Asset Tree เนี่ยที่ปรากฏในหน้าต่อมาเนี่ยสามารถที่จะนำไปลิงก์กับตัว Google Map เพื่อบอกได้ว่าตอนนี้ Asset ของเราเนี่ยหรือเครื่องจักรของเราเนี่ยอยู่ที่สถานที่ไหนนะคะ เพื่อที่เราสามารถที่จะดูการบำรุงรักษาได้อย่างใกล้ชิด หรือว่าเราสามารถตรวจสอบสภาพของเครื่องจักรเราได้นะคะ ในส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นการทำ planning and schedule ในส่วนนี้นอกจากการทำ planning ได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะระบุว่าเราจะใช้ resource อะไรในการที่จะนำมา maintenance เครื่องจักรของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น spare part หรือว่าจะเป็นแรงงาน หรือว่าจะเป็นเวลาที่ใช้ในการบำรุงเครื่องจักรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตัว schedule report นะคะ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะติดตามความก้าวหน้าในการ maintenance เครื่องจักรนะคะ เปรียบเทียบกับสถานะที่เรา plan ไว้นะคะ หรือว่าเราสามารถดูได้ว่างานเนี่ยสำเร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ และในส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นฟังก์ชันในการทำ analysis report นะคะ เราเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลในการบำรุงรักษาเครื่องจักรเนี่ยนำมาทำเป็นตัวการวิเคราะห์รายงานเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิเคราะห์ที่เป็นการทำงานภาพรวมของเครื่องจักรนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถจะทำเป็น report แบบ BI ขึ้นมาทำการฟิลเตอร์ทำการ drop down ลงไปดูนะคะ ว่าเราอยากเห็นในตัวของข้อมูลส่วนไหนบ้างทำให้เราเห็นภาพข้อมูลรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ ในตัวของ plant ของเรา ต่อมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์นะคะ ในส่วนของการทางด้านการเงิน เราสามารถนำข้อมูลต่างๆ ที่ถูกเก็บไว้เนี่ยมาวิเคราะห์เปรียบเทียบค่าใช้จ่ายระหว่างตัวงบประมาณกับค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้น หรือว่าจะนำค่าใช้จ่ายจริงตรงนี้ไปประเมินเป็นงบประมาณใหม่ของปีหน้าก็สามารถทำได้นะคะ ในส่วนต่อมาเนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็นตัว Asset Performance Analysis ออกมานะคะ ก็เพื่อรายงานประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องจักรทั้งหมดนะคะ ที่เรามีอยู่ในแผนนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้ตัว OnKey เนี่ยมีความแตกต่างนะคะ กับระบบอื่นที่มีอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนต่อมาเนี่ยเราสามารถที่จะทำงานบนมือถือได้นะคะ โดยที่การทำงานบนมือถือเนี่ยเราสามารถassign งานผ่านมือถือนะคะ งานที่เราจะไปซ่อมบำรุงเครื่องจักรตัวไหนนะคะ โดยการเลือกเป็นตัว create work order นะคะ ต่อมาเราก็ระบุว่างานที่เราจะให้ทำเนี่ยเป็นงานลักษณะไหนนะคะ และสุดท้ายเนี่ยก็ assign ไปให้ผู้ที่มีความรับผิดชอบในส่วนงานนั้นนะคะ ไปดูแลนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะติดตามการมอบหมายงานเนี่ยผ่านมือถือได้ด้วยนะคะ แล้วยังดูด้วยว่าตอนนี้สถานะของงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เปรียบเทียบกับตัว location ที่เครื่องจักรของเราอยู่เนี่ยมีการทำงานเกิดขึ้นหรือยังนะคะ แล้วก็ในส่วนต่อมาเนี่ยเราสามารถที่จะใช้งาน OnKey ร่วมกับระบบอื่นได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะรับข้อมูลมาจาก external data ที่เป็นตัวในส่วนของมิเตอร์หรือเป็น GPS ที่เราได้ทำการเห็นการเชื่อมต่อไปแล้วนะคะ หรือว่าการเก็บสต็อกนะคะ ก็สามารถรับ Input เข้ามาใช้งานในตัว OnKey Function ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวAsset Register นะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลผ่านทาง OnKey เพื่อนำไป integrate กับตัว Oracle นะคะ ซึ่งเป็น ERP ระบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว SAP เนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็ย้อนกลับมาในส่วนของการควบคุมต้นทุนนะคะ ซึ่งทำให้เราสามารถบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ในส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนของ Case Success นะคะ ก็ขอยกตัวอย่างเป็น Affipack นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นซัพพลายเออร์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์นะคะ อยู่ที่ประเทศแอฟริกาใต้นะคะ ซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็บริหารงานยาวนานมากว่า 75 ปีแล้วนะคะ ในส่วนของ Challenge เนี่ยก็คือต้องการที่จะทำให้ค่าบำรุงรักษาเครื่องจักรเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น และทำให้แผนการบำรุงเครื่องจักรเนี่ยมีมาตรฐานมากขึ้นนะคะ โดยที่ทาง OnKey เนี่ยก็ใช้กลยุทธ์ในการที่จัดการข้อมูล กลยุทธ์ในการดูแลทรัพย์สิน แผนบำรุงเครื่องจักร และการจัดการ spare part เนี่ยนำมาใช้แก้ไขนะคะ เพื่อให้เกิดผลสำเร็จ และผลสำเร็จที่เกิดขึ้นก็คือ เครื่องจักรเนี่ยสามารถที่จะบันทึกข้อมูลที่ทำการรักษาเนี่ยได้ถูกต้องนะคะ และเราสามารถนำข้อมูลนั้นน่ะมาใช้วิเคราะห์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องจักรทำให้สามารถวางแผนการทำงาน การควบคุมเครื่องจักรได้อย่างถูกต้องนะคะ สามารถวางแผน downtime เพื่อเอาไปใช้ในการบำรุงรักษาเครื่องจักรได้นะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็เลยทำให้การบริหารเครื่องจักรในโรงงานเนี่ยได้ผลผลิตที่สูงขึ้นนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ส่งผลให้การผลผลิตที่ออกมานะคะ ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของ solution ที่เราขอนำเสนอนะคะ ในส่วนของการจัดการซ่อมบำรุงเครื่องจักรและ spare part ซึ่งสามารถนำไปใช้ระดับองค์กรได้ค่ะ ก็ทาง ENLIGHTEN นะคะ ขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ ทาง Line แอดหรือว่าทาง LinkedIn นะคะ และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นทาง YouTube นะคะ ยังไงก็สามารถเข้ามาดูในรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ